สวัสดีเด้อค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับสุอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากิน ตำแตงค่ะเพื่อนๆตำแตงขนมจีนเนาะค่ะเนาะนี่ แล้วก็มีลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นปลาเนาะค่ะเพื่อนๆนี่เห็นบ่ มันเหลืออยู่หน่อยนึงก็เอามาลวก จิ้มเนาะกับผักสดๆค่ะเพื่อนๆนี่ บ่ให้เสียเวลาเนาะค่ะเพื่อน <laughs> น้ำลายแตก สวยโหลดมา นานแล้วเนี่ย บ่ได้กิน บ่กอเพิ่งกินเบิดไปเนาะค่ะเพื่อนบ่ได้ ตำให้เพื่อนๆกินโดนล่ะ มาเด้อค่ะ อุ้ยคำใหญ่ๆค่ะเพื่อน ปลาร้ายี่ห้อนี้ยังไม่ได้เคยกินเนาะนี่คือครั้งแรกค่ะเพื่อน สู้ปลาร้าสู้เฮ็ดเองบ่ได้ <laughs> ปลาร้าสู้เฮ็ดเองนัวกว่า อันนี้เหมือนผงชูรสมันหลายอะค่ะเพื่อน แต่ก็แซ่บนะแซ่บของเขาอยู่ มาค่ะเพื่อนคำใหญ่ๆโอ้ยคิดฮอดหลาย ส้มตำขนมจีนกินมื้อแซ่บที่สุดค่ะเพื่อน น้ำหลายหลายบ่ได้เอาช้อนมาซดน้ำเนาะ ลูกชิ้นปลาเนาะค่ะเพื่อน บ่มีกุ้งมีปูค่ะเพื่อน อยู่ในตู้มีแค่นี้เนาะ ตำกินพอได้หายอยากไปก่อน ไปเบิ่งเพื่อนๆกินส้มตำกินซั่ว น้ำลายแตก สุบ่ได้เฮ็ด อาหารให้เพื่อนๆกินมาโดนล่ะ มื้อนี้ว่าง มื้อนี้ว่างก็ ขอโอกาสเลย มาตำส้มให้เพื่อนๆกินเนี่ยตำแตงเนาะตำแตง เห็นหลายช่องเนาะค่ะเพื่อนที่ว่าเพิ่นได้รับอีเมลจาก YouTube เนาะ สุก็ได้รับเหมือนกันเด้อค่ะเพื่อน ได้รับอีเมลจาก YouTube ว่า ให้เฮ็ดวิดีโอแบบใดมันจังสิดีจั่งซี้มันจั่งสิเฮ็ดให้ช่องแบบเติบโตจั่งซี้นะคะเพื่อน สุก็ แต่กี้สุก็เฮ็ดอาหารเนาะอาหารกินอาหารเฮ็ดอาหารโชว์กินอาหารโชว์ ยอดวิวก็บ่แม่นว่าสิได้หลายอิหยังค่ะเพื่อน เฮ็ดดีปานใดก็บ่ได้หลายจักเทื่อ มันเมื่อยไงสุก็เลยแบบ บ่ค่อยมีเวลา ก็เลยแบบว่ามีวิดีโออิหยังที่แบบง่ายๆก็เอามาลง กับชีวิต ไลฟ์สไตล์แบบ มีอิหยังก็ลงไปจั่งซี้ค่ะเพื่อน เนาะ มันง่ายสะดวกสบายดีนำสำหรับคนที่บ่ค่อยมีเวลาค่ะเพราะว่าเราบ่ได้เอาเวลาเต็มที่ของเรามาเฮ็ด YouTube อย่างเดียว แต่ว่าช่องสุก็บ่เติบโตเนาะบางช่องเขาก็โชคดีเขาเติบโต YouTube ก็ดันเขาจั่งซี้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าเจ้าของก็เฮ็ดไปตามเนาะพยายามที่จะเฮ็ด ตามที่ YouTube เพิ่นบอกอยู่เด้อค่ะแต่ โอกาสที่จะเฮ็ดน่ะมันยากเนาะสุก็เลยขอเฮ็ดแบบ ตามสไตล์ของสุไปก่อนเนาะค่ะบอกพี่ YouTube เพิ่นนำ <laughs> ก็แซ่บถือว่าใช้ได้อยู่เด้อค่ะเพื่อน พอได้หายอยากเนาะ เขาได้ยอดวิวกันเป็นล้านๆเนาะค่ะ ก็ดีใจนำเขาค่ะเพื่อน ข้อยยังตามหลังเขาอยู่ เฮ็ดวิดีโอออกมาดีปานใดบางเทื่อก็บ่ได้ยอดวิว มันเมื่อยไง พี่ยูบ่ยอมดันเลยอะ สิให้ข้อยไปเฮ็ดแนวข้อยบ่ถนัดค่ะเพื่อน ข้อยก็เลยบ่ปังกับเขา ก็เอาตามชีวิตที่เจ้าของอยู่นี่ล่ะค่ะเพื่อน เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก การใช้ชีวิตของเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ว่าเราอยู่แบบใดกินแบบใดจั่งใด ให้เพื่อนๆได้ชมเนาะค่ะ ก็เหมือนกับแลกเปลี่ยนกันน่ะค่ะเพื่อน เหมือนกับแลกเปลี่ยนว่า เขาอยู่แบบใดจั่งใดกัน แก้เหงาได้นำ เติมเส้นก่อนค่ะเพื่อน ตอนนี้มีเวลาหน่อยก็เฮ็ดจั่งซี้ไปก่อนเนาะค่ะเพื่อน พี่ยูเพิ่นก็อยากให้เราแบบเฮ็ดช่องให้โตค่ะ เพิ่นก็อีเมลมาบอก อันไหนบ่ดีก็อีเมลมาบอก แต่ว่าโอกาสเราที่จะเฮ็ดแบบนั้นมันบ่มี แล้วความสามารถเราที่จะไปเฮ็ดอิหยัง DIY อิหยังซี้ ความสามารถเราบ่มีทางด้านนั้นค่ะเพื่อน ไปเย็บปักถักร้อย มันก็ยาก มันตรงกันข้ามกับเราเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เฮ็ดไปจั่งซี้ไปก่อนค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะเอามาลงบ้างจั่งซี้ค่ะ เผ็ดอยู่เด้อค่ะเพื่อน ลูกชิ้นปลาเอามากินกับตำแตงก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะเพื่อน โอ้ย มีแฮง กินคำใหญ่ๆ มันใช่เลยนี่ คำใหญ่ๆ เนี่ย อีกคำเพื่อนๆ มา อีกคำก็จะลาแล้วล่ะค่ะ เผ็ดอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อน เผ็ดเอาเรื่องอยู่ บักพริกบักหลายหนึ่ง เริ่มเผ็ดแล้วค่ะเพื่อน เดี๋ยวจะขอตัวแล้วเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปกินต่ออีกจักหน่อย เดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะค่ะเพื่อนๆ เนาะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ